วันนี้เป็นวันแรกที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติบังคับใช้กฎหมายพรบจราจรทางบกมาตรา 122 นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ขับขี่ไม่สวมหมวกกันน็อกโดนปรับไม่เกิน 2,000 บาท
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณพาคนซ้อนมาคนซ้อนไม่สวมหมวกอีกก็จะต้องรับผิดชอบคนซ้อนอีก 2,000 บาท นั่นหมายความว่าคุณจะโดนไปถึง 4,000 บาทเลยนะคะ แล้ววันนี้ทีมข่าวลงสำรวจค่ะ จุดที่มีการตั้งด่านพบว่ามีผู้กระทำความผิดอย่างที่สน.สุทธิสาร 5 ราย พื้นที่สน.วังทองหลาง 3 ราย และพื้นที่สน.บางซื่อ 15-20 ราย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นรถจักรยานยนต์รับจ้างยังมีบ้างนะคะ รวมถึงประชาชนทั่วไป แต่ว่าทางสน.ก็ได้กำชับไปแล้ว ถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ก็ถือว่าผู้กระทำความผิดน้อยลงนะ เพราะว่าครั้งนี้โทษปรับเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่พบว่าผู้กระทำความผิดน้อยก็อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดคนอยู่บ้านกันเดี๋ยวรอดูผลระยะยาวนะคะ ส่วนหนึ่งเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของการรณรงค์สวมหมวกกันน็อกด้วยนะเพราะว่าที่ผ่านมามีการแจกหมวกกันน็อกให้กับคนขับขี่
ครับ
แล้วก็มีการกำชับไปแล้วด้วยนะคะ